สวัสดีครับ มาดู โจทย์เตรียมสอบม สี่ ก่อนที่จะลบนะครับ เป็นข้อที่ เจ็ด เรื่องของฟังก์ชัน ในหัวข้อของ inverse function composite function พีชคณิตฟังก์ชัน โอเคนะครับ โจทย์มีอยู่ว่าเขากำหนดให้ f inverse ของ x บวกหนึ่งเท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกสาม ถูกไหมครับ โจทย์ก็ให้อย่างนี้ แล้วกำหนดให้ว่า G O F ที่ x เท่ากับ ห้า เอ็กซ์ บวกหนึ่ง นะครับ โจทย์มีอยู่แค่นี้ แค่สองบรรทัดนี้นะครับ โจทย์นะ แล้วเขาถามว่า f บวก g ที่หนึ่ง เป็นเท่าไหร่นะ ฟังก์ชัน f บวกฟังก์ชัน g แล้วก็ inverse ที่หนึ่งเป็นเท่าไหร่ ต่อไป f คูณ g O f inverse ที่หนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ ต่อไปข้อที่สี่ย่อยนะครับคำถามก็คือ f ส่วน g บวก f inverse แล้วก็ปิดวงเล็บทั้งหมดที่สามเท่ากับเท่าไหร่ โอเคไหมครับ โจทย์มีอยู่แค่นี้นะ เพราะฉะนั้นตัวที่เราเห็นตัวนี้คือ f inverse ที่ x บวกหนึ่งตัวหนึ่ง เห็นว่ากำหนดให้ว่า G O F ที่ x ตัวหนึ่งนะครับ แต่เขาถาม f บวก g ตัวที่ยังไม่เห็นก็คือฟังก์ชัน fx และก็ gx โอเคนะ อันนี้ไม่เห็นเราต้องหาฟังก์ชัน f ฟังก์ชัน g เห็นไหมครับ ตัวนี้ฟังก์ชัน f ฟังก์ชัน g อันนี้ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องหาฟังก์ชัน f กับฟังก์ชัน g นะครับ คือ fx กับ gx ก่อน ถึงจะหา เอฟ หนึ่ง จี หนึ่ง ได้ จากตรงนี้ f inverse ในวงเล็บ x บวกหนึ่งทั้งหมดเนี่ยเท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกสาม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ย้าย f inverse มาด้านนี้เป็น f เราก็จะได้ว่า f ของ สอง เอ็กซ์ บวกสามเนี่ย f ของ สอง เอ็กซ์ บวกสาม เท่ากับ x บวกหนึ่ง เห็นไหมครับ อันนี้ก็จากนิยามโดยตรงนะ จากนิยามโดยตรง พอได้จากนิยามโดยตรงปั๊บเนี่ย f ตรงนี้เป็น f inverse มาด้านนี้ก็เป็น f ของ สอง เอ็กซ์ บวกสาม นะครับ เท่ากับตรงนี้ x บวกหนึ่ง โอเคนะครับ ได้มาตรงนี้ ต่อไปเราก็หา เอฟ เอ เป็นเท่าไหร่นะก็หา เอฟ เอ เพราะฉะนั้น เอฟ เอ ตรงนี้ก็เท่ากับ เราก็ดูตัว a ในวงเล็บตัวในวงเล็บเท่ากัน เพราะเราก็จะได้ สอง เอ็กซ์ บวกสาม เท่ากับ a ทันไหมครับ สอง เอ็กซ์ บวกสาม นี้เท่ากับ a เพราะเรากำหนดให้เท่ากันนะครับ ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า สอง เอ็กซ์ บวกสาม เนี่ย สอง เอ็กซ์ บวกสาม ตัวนี้นะครับ เท่ากับ a เท่ากับ a เราก็จะได้ว่า x เดียวเป็นเท่าไหร่ ก็ย้ายจากบวกสามด้านซ้ายไปด้านขวาก็เป็นลบสามจาก สอง x เป็นคูณ ย้ายจากคูณด้านซ้ายไปด้านขวาของสมการก็กลายเป็นหาร ก็จะได้ว่า x ในรูปของ a เท่ากับ a ลบสามส่วนสอง ทันไหมครับ เราแปลงจากตรงนี้ก่อน สอง x บวกสาม เท่ากับ a ก่อน คือเราจะแปลง x ในรูปของ a ก่อน เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ x ในรูปของ a มาแทนในโจทย์ด้านขวาของสมการนี้นะ เราก็จะได้ x เท่ากับ a ลบสามส่วนสอง แทน x เท่ากับ a ลบสามส่วนสอง ในโจทย์ เพราะฉะนั้น x บวกหนึ่ง x ก็คือ a ลบสามส่วนสอง แล้วก็บวกหนึ่ง โอเคนะครับ เราแทนเรียบร้อยไปแล้ว เพราะการบวกลบเศษส่วนทำส่วนให้เท่ากันก็คูณด้วยสองส่วนสอง เราก็จะได้ว่า เท่ากับ a อันนี้ก็บวกสองกับ ลบสามก็เหลือ ลบหนึ่ง โอเคไหมครับ เพราะนั้นเราก็แทนกลับ แทน a ด้วย x แทน a ด้วย x ก็จะได้แทน a ด้วย x เพราะฉะนั้น fx เท่ากับ ตัวนี้ก็เป็น x ลบตัวนี้นะครับ ก็เป็นลบสามกับบวกสองได้ลบหนึ่งทั้งหมดหารด้วยสองส่วนเท่ากันเขียนเพียงตัวเดียว เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า fx เท่ากับ x ลบหนึ่งทั้งหมดหารด้วยสองอ่ะละเราได้ fx แล้วนะครับ เราได้ fx แล้ว ต่อไปก็เหลืออะไรเหลือ gx ต่อไปเราหา gx นะครับ เราหา gx เราได้ fx เท่ากับ x ลบหนึ่งส่วนสองหา gx เขากำหนดมาว่า gof ที่ x เท่ากับ ห้า x บวกหนึ่ง เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ gof ที่ x เท่ากับ g ของ fx ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่า gof ที่ x ได้ออกมาเป็น g ของ fx เท่ากับ ห้า x บวกหนึ่งโอเคนะครับ g ของ fx เท่ากับ ห้า x บวกหนึ่งแทนไหมตรงนี้ gof ที่ x นะ gof ที่ x เพราะฉะนั้น gof ที่ x ก็เท่ากับ g ของ fx เท่ากับ ห้า x บวกหนึ่งโอเคนะครับ ทีนี้ g ของ fx นี่เราแทน fx ตรงนี้นะ g ของ fx fx ของเราคือตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า g ของตรงนี้ก็เป็น fx fx ของเราก็คือ x ลบหนึ่งส่วนสองนี่นะ x ลบหนึ่งส่วนสองเท่ากับ ห้า x นะครับ เราแทน fx ตรงนี้ด้วย x ลบหนึ่งส่วนสอง g ของ x ลบหนึ่งส่วนสองเท่ากับ ห้า x ต่อไปเราก็จะหานะ x ตรงนี้ของ gx ตรงนี้ในเทอมของ b ก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า gb ล่ะ ก็คือเรากำหนดให้ว่า x ลบหนึ่งส่วนสองเนี่ยเท่ากับ b เราจะหาค่า x ตัวนี้ในเทอมของ b ก่อน นะเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า x ลบหนึ่งส่วนสองตัวนี้นะครับ x ลบหนึ่งส่วนสองเท่ากับ b ตรงนี้นะเท่ากับ b ตรงนี้จึงได้ออกมาเป็นอย่างนี้ ต่อไปเราก็หาค่า x ในเทอมของ b ก็จากสองเป็นหารย้ายไปเป็นคูณเป็น สอง b จากลบหนึ่งด้านซ้ายย้ายไปด้านขวาก็เป็นบวกหนึ่งจึงได้เป็น x เท่ากับ สอง บี บวกหนึ่งเห็นไหมครับ x ในเทอมของ b เท่ากับ สอง บี บวกหนึ่งเราก็แทนค่า x ในเทอมของ b มาแทนในสมการนี้ เพราะนั้น ห้า x บวกหนึ่ง x ในเทอมของ b ก็เป็น ห้า แทน x ด้วย สอง บี บวกหนึ่งก็เป็น ห้า ในวงเล็บ x ตรงนี้ก็แทนด้วย สอง บี บวกหนึ่งเป็นวงเล็บบวกหนึ่ง ทันไหมครับ ต่อไปเราก็แทน b ย้อนกลับเป็นฟังก์ชัน g เราก็จะได้ว่าฟังก์ชัน gx เราก็จะได้ว่าแทน b ด้วย x เพราะฉะนั้น gx ก็เท่ากับอาแจกแจงเข้าไปห้าคูณสองเป็น สิบ แทน b ด้วย x ก็เป็น สิบ x ต่อไปห้าคูณหนึ่งเป็น ห้า บวกอีกหนึ่งเป็น หก ทันไหมตรงนี้ทันไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วว่า gx เท่ากับ สิบ x บวกหก โอเคนะเราได้ตอนนี้เราได้ทั้ง fx เนี่ย fx พร้อมที่จะใช้งานแล้วก็ gx พร้อมที่จะใช้งาน ต่อไปก็จะเหลือสิ่งที่เขาต้องการนะครับสิ่งที่เขาต้องการอ่ะเขาต้องการอะไรเราก็มาดูตรงนี้ มันเหลืออีกตัวหนึ่งเนี่ยเหลืออีกตัวหนึ่ง fx gx นี้ g inverse ตรงนี้นะครับ g inverse ที่ x เราก็มาดูโจทย์เขาถาม f บวก g ที่หนึ่ง f บวก g inverse อันนี้มันเป็น f บวก g แล้วค่อย inverse นะครับไม่มี g inverse เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มี g inverse เราก็ไม่ต้องหา g inverse เข้ามาเพิ่มโอเคไหมครับต่อไปข้อที่หนึ่งเขาถามว่า f บวก g ที่หนึ่งเท่ากับเท่าไหร่จากนิยาม f บวก g ที่ x เท่ากับ fx บวก gx ถูกไหมครับ fx บวก gx ก็จัดแจงเข้าไปแทน x หนึ่งก็เป็น f หนึ่งบวก g หนึ่งเอา f หนึ่งบวก g หนึ่ง f หนึ่งเป็นเท่าไหร่เราก็แทน f หนึ่งเห็นไหม fx เท่ากับ x ลบหนึ่งส่วนสอง f หนึ่งแทน x ด้วยหนึ่งก็เป็นหนึ่งลบหนึ่งส่วนสองก็เป็นหนึ่งลบหนึ่งส่วนสอง gx เห็นไหม gx เท่ากับ สิบ x บวกหกเพราะนั้น g หนึ่งก็แทน x ด้วยหนึ่งก็เป็นสิบคูณหนึ่งบวกหกเห็นไหมครับสิบคูณหนึ่งบวกหกเมื่อแทนค่าเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ว่าหนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ ศูนย์หารด้วยตัวเลขออกมาเป็นศูนย์นี่ก็เป็นสิบคูณหนึ่งเป็นสิบบวกอีกหกเป็นสิบหกสุทธิข้อนี้ก็ตอบสิบหกฟังก์ชัน f บวกฟังก์ชัน g ที่หนึ่งเท่ากับ สิบหก ทันไหมครับ วิธีการหาก็คล้ายๆกันรูปแบบเดียวกัน ต่อไปเขาถามว่า f บวก g inverse ที่หนึ่งล่ะเป็นเท่าไหร่นะ f บวก g inverse ที่หนึ่ง เราก็มาหา inverse ก่อนนะหา inverse ตัวนี้ก่อนถึงแทน x เป็นหนึ่ง หาจากอะไรหาจาก f บวก g อ่ะเราก็ไปหา f บวก g ก่อน ก็จะได้ว่า fx นี่ f f บวก g ที่ x ก็จะเป็น fx บวก gx อันนี้ทันนะครับ f บวก g ที่ x fx บวก gx fx เป็นเท่าไหร่เราก็มาดู fx เป็น x ลบหนึ่งส่วนสอง fx เป็น x ลบหนึ่งส่วนสอง gx เป็นเท่าไหร่ gx เป็น สิบ x บวกหกและ gx บวก สิบ x บวกหก เพราะนั้นบวกลบกันให้เรียบร้อยบวกลบเศษส่วนทำส่วนให้เท่ากันให้ส่วนตรงนี้เป็นสอง ก็เอาสองส่วนสองคูณสองส่วนสองคูณส่วนเท่ากันเขียนเพียงตัวเดียวก็เป็น x ลบหนึ่งเอาสองส่วนสองคูณนะครับสองคูณก็เป็น ยี่สิบ x บวกสองคูณก็เป็นสิบสองทั้งหมดส่วนเป็นสองอันนี้คือ f บวก gx ก็คือฟังก์ชัน y y เท่ากับก็จับบวกกันตรงนี้ก็เป็น ยี่สิบเอ็ด x บวกสิบเอ็ด ทั้งหมดหารด้วยสองเพราะนั้นเราก็จะได้ x เดียวเท่ากับนี่ย้ายตรงนี้จากคูณอยากหารย้ายไปเป็นคูณก็เป็น ยี่สิบเอ็ด y ส่วนสองก็เป็น สอง y นะครับ สอง y ต่อไปตรงนี้ก็ออกมาเป็นจาก สิบเอ็ด จากเป็นบวกก็ย้ายไปเป็นลบทันไหมครับแต่ตรงนี้เราหา inverse ก่อน inverse ก็คือเปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น y เป็น x เปลี่ยน x เป็น y ทันไหมครับนี่คือ inverse แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะได้ว่าสองตัวนี้ย้ายไปเป็นคูณก็เป็น สอง x บวกสิบเอ็ด ตัวนี้ย้ายไปเป็นลบเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด y โอเคนะครับเพราะฉะนั้น y เดียวเท่ากับ สอง x ลบสิบเอ็ด จาก ยี่สิบเอ็ด เป็นคูณย้ายไปเป็นหารทันไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้แหละคือ f บวก g นี่ f บวก g ตัวบน inverse แล้วเท่ากับเท่านี้นะ f บวก g inverse เท่ากับ สอง x ลบสิบเอ็ด ทั้งหมดหารด้วย ยี่สิบเอ็ด ทันไหมเพราะนั้นเราก็แทน f บวก g inverse ที่เท่าไหร่ที่ x ตรงนี้ที่ x นะครับตกตัว x ลงไปเท่ากับ สอง x ลบสิบเอ็ด ส่วน ยี่สิบเอ็ด เพราะนั้น g inverse ที่หนึ่งเป็นเท่าไหร่เราก็แทนอะไรครับแทน x ด้วยหนึ่งนี่แทน x ด้วยหนึ่งก็เป็นสองลบหนึ่งอ่าสองคูณกับ x เป็นหนึ่ง สองคูณหนึ่งลบสิบเอ็ดส่วนยี่สิบเอ็ดก็จะได้สองคูณหนึ่งลบสิบเอ็ดส่วนยี่สิบเอ็ดทันไหมครับแทนตรงนี้นะแทน x เป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เป็นสองคูณหนึ่งลบสิบเอ็ดส่วนยี่สิบเอ็ดอันนี้คือ f บวก g inverse ที่ x นะครับ เพราะฉะนั้นก็แทนค่าก็เป็นสองคูณหนึ่งลบสิบเอ็ดส่วนยี่สิบเอ็ดก็ได้คำตอบสุทธิออกมาเป็นลบสามส่วนเจ็ด คิดว่าคงทำได้นะครับ ตั้งใจ ค่อยๆแกะออกมาให้เข้าใจขั้นตอน ถ้าได้ขั้นตอนกระบวนการแล้วมันก็จะง่ายนะครับ ของทุกสิ่งทุกอย่างก็เรียงลำดับขั้นตอนให้ถูกต้อง มันก็จะเริ่มจากง่ายไปหายาก มันก็จะค่อยๆแกะโจทย์ออกได้ ให้กำลังใจนะครับ ขอให้มีความเพียรวิริยะอุตสาหะที่ชาญฉลาดและก้าวไปสู่ความสำเร็จให้ได้กันทุกคนนะครับ โชคดีมีชัยครับ ไปละ